Tokyo Disneyland เสื่อมความนิยมลงแล้วใช่ไหม ความนิยมในสถานที่ท่องเที่ยวประเภทสวนสนุกประเภท theme park เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเด็กๆทุกคนรวมถึงวัยผู้ใหญ่ก็อยากที่จะไปเยี่ยมชมอยากที่จะไปสนุกสนานกับสวนสนุกแล้วก็ theme park นะครับแล้วก็สวนสนุกชื่อดังของทวีปเอเชียก็แน่นอนครับ Tokyo Disneyland แล้วก็เป็นที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียมาโดยตลอด แต่ว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่ามีรายงานของบริษัท เอ อี คอม ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเชิงพื้นที่และการพัฒนาสวนสนุกทั้งหลายในโลกเนี่ยเขารายงานออกมาครับว่า ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมของ Tokyo Disneyland น้อยกว่าจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมของ Universal Studio Japan แล้วนะครับ มาดูตัวเลขกันครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีผู้เข้าเยี่ยมชมที่ Tokyo Disneyland สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน ซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจครับ เพราะเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชม Tokyo Disneyland เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หนึ่งในสี่ ก็ดูน่าสนใจดูว่าเป็นตัวเลขที่ดีทีเดียวนะครับ แต่พอไปดูที่ Universal Studio Japan ตัวเลขกลับมากกว่านั้นอีกครับจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ สิบหก ล้านคน มากกว่า Disneyland ถึง เก้าแสน คน แล้วก็อัตราการเพิ่มก็มากกว่าครับ เพราะเพิ่มที่ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเพิ่มขึ้นเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ แล้วตัวเลขสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นไหมว่ามีการเสื่อมถอยความนิยมของ Tokyo Disneyland เพราะสัญญาณเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่จำนวนผู้เข้าชม Tokyo Disneyland น้อยกว่า Universal Studio Japan ในปี สองพันยี่สิบสอง ข้ามไปอีกหนึ่งปีก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาแล้ว ก็คือ สอง ปีติดเลยครับ จากประวัติศาสตร์ของ Universal Studio Japan เนี่ยนะครับเขาเปิดในปี สองพันหนึ่ง เขาใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีค่อยๆไต่จำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนสามารถแซง Tokyo Disneyland ได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง และยังทำได้ต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบสาม ลองมาดูภาพใหญ่กันก่อนครับ สอง เอ่อ theme park ที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยไม่ใช่ theme park ที่มีคนเข้าเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกทุกปีนะครับ แต่ว่าอันดับหนึ่งของทุกปีก็คือ Disney Magic Kingdom ที่ฟลอริดาของประเทศอเมริกา แล้วก็อันดับสองก็คือ Original Disneyland Park ที่แคลิฟอร์เนีย ก็คือสวนสนุก Disneyland แห่งแรกของโลกนะครับ แล้วอันดับสามจึงเป็น Universal Studio Japan แล้วก็อันดับสี่ก็คือ Tokyo Disneyland แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนอย่างแรกก็คือว่า เอ๊ะ สวนสนุกกับ theme park มันต่างกันยังไง theme park ก็คือสวนสนุก ทำไมต้องเรียกให้ต่างกันด้วย เอ่อ มันอาจจะเหมือนกันบางจุดและไม่เหมือนกันบางจุดครับ สวนสนุกก็คือพื้นที่ที่มีเครื่องเล่นต่างๆที่ให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ว่า theme park เนี่ยก็คือสวนสนุกที่มีอีกขั้นหนึ่ง ก็คือจัดเป็นธีมครับ ไม่ใช่แค่เอาเครื่องเล่นมารวมกันเฉยๆ แต่มีธีมของตัวเองอย่างเช่นดิสนีย์ก็เป็นเทพนิยายของดิสนีย์ Universal Studio ก็เป็นเรื่องของ figure เรื่องของตัวละครต่างๆในหนังและในการ์ตูนที่ Universal Studio ถือลิขสิทธิ์อยู่ แล้วก็เอาพวกนั้นนะครับมาออกแบบ เครื่องเล่นและองค์ประกอบต่างๆของสวนสนุกไม่ว่าจะเป็นธีมแบทแมนธีมซูเปอร์แมนธีมจูราสสิกพาร์คและอื่นๆให้เป็นธีมขึ้นมานั่นเอง แล้วความเสื่อมถอยของ Tokyo Disneyland จากจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมที่แพ้โอซาก้า Universal Studio Japan แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม มีงานวิจัยครับของ Meiji University เขาได้ชี้ให้เห็นทั้งประเด็นที่อาจจะเป็นไปได้ว่ามีความเสื่อมถอย หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตัวเลขนี้อาจจะชี้วัดอะไรไม่ได้ชัดเจนนัก เขาได้วิเคราะห์ในหลายแง่มุมครับ แง่มุมที่หนึ่งเขาบอกว่าการที่ Tokyo Disneyland เนี่ยมีจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมน้อยกว่า Universal Studio Japan เนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยพัฒนาตัวเองนะ เวลาที่จะมีสวนสนุกแล้วดึงคนเข้ามาได้มากๆก็คือการมีเปิดส่วนใหม่เปิดเครื่องเล่นใหม่หรือเปิดธีมย่อยๆใหม่ในสวนสนุกนั้นนะครับแล้ว Tokyo Disneyland เนี่ย เปิดธีมย่อยๆใหม่ครั้งสุดท้ายครับคือเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาก็คือธีม Beauty and the Beast แล้ว แผนในการที่จะเปิดธีมใหม่เนี่ยมันต้องถูกวางอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าแผนที่วางไว้ กลับไม่เป็นไปตามที่วางไว้เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเปิดธีม Frozen กับธีม Tangled ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่ามันช้าครับเพิ่งมาเปิดเอาได้เมื่อกลางๆปีนี้เอง เพราะฉะนั้นจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมที่คาดหวังถ้าเกิดเปิดได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ต้องมากขึ้นและอาจจะมากกว่า Universal Studio Japan ก็ได้แต่ในเมื่อเปิดไม่ได้ต้องข้ามมาเปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นปัญหาตามมาว่าเขาไม่สามารถที่จะดึง จำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมให้มากขึ้นได้ แต่ว่า Universal Studio ครับ เปิดธีมใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสวนสนุก theme park ที่มีขนาดเล็กกว่า แล้วก็รูปแบบของตัวละครธีมต่างๆของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมี traditional น้อยกว่าความเป็นดิสนีย์ที่เป็นเทพนิยาย เพราะเทพนิยายเนี่ยมันมีแบบสิ่งที่ติดอยู่ในหัวมันเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้การพัฒนาต่างๆเนี่ยมันต้องคิดเยอะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ สิ่งที่มาจากเรื่องของอนิเมะหรือว่าเรื่องของตัวของวิดีโอเกมแฟรนไชส์ต่างๆ อย่างเช่น Demon Slayer นะครับ หรือว่า Resident Evil เนี่ยมันปรับแต่งง่ายครับ อย่างเช่นว่าเขาสามารถที่จะปรับส่วนที่เป็นบ้านผีสิงของเขาเนี่ยให้เป็น Resident Evil ได้เลย โดยไม่ต้องสร้างธีมใหม่ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นมันง่ายกว่าของดิสนีย์ที่จะต้องสร้างธีมย่อยๆ ใหญ่ๆ อันนึงเลยนะครับ ที่จะสร้างปราสาทของ Frozen เพราะฉะนั้นการสร้างปราสาทของ Frozen เนี่ยใช้ต้นทุนใช้เวลาใช้พื้นที่ใช้แรงงานใช้การออกแบบเนี่ยยากกว่าแค่ปรับบ้านผีสิงให้เป็น Resident Evil ของ Universal Studio อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยรูปแบบของธีมของ Universal ของ Universal Studio นะครับ มันปรับตัวง่ายกว่าสร้างได้เร็วกว่า และสามารถที่จะดึงแฟนๆ ได้มากกว่า เพราะมันสามารถเล่นกับสิ่งที่ฮิตตอนนั้นได้อย่างรวดเร็วกว่านะครับ ประเด็นต่อมานะครับที่จะต้องเห็นภาพก็คือว่าในการปรับตัวทั้งหลายเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ตอบสนองลูกค้าที่กว้างไกลกว่าเดิมขึ้นได้หรือเปล่า ในมุมของตัวของดิสนีย์เนี่ยมันผูกติดกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กค่อนข้างมากครับ เพราะว่าเทพนิยายของดิสนีย์เนี่ยเป็นที่ตราตรึงใจนะครับของเด็กๆ แล้วก็พ่อแม่ต้องเล่าเรื่องพวกนี้ให้เด็กๆฟัง กลุ่มลูกค้าของ Disneyland ก็เลยถูกจำกัดอยู่แค่เด็กๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่า Universal Studio Japan กลับคิดต่างกันเลยครับ เขาสามารถขยายกลุ่มลูกค้ามาสู่กลุ่มผู้ใหญ่ หรือคนที่เคยเป็นเด็กมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทุกท่านเห็นบนจอนะครับ ภาพซ้ายมือคือแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งหนังแล้วก็ตัวหนังสือของคุณ เจ เค Rowling เนี่ยมันจบไปนานแล้วล่ะ แต่ว่าคนเหล่านั้นที่เคยอ่านเรื่องนี้ตอนเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยว theme park ใน Universal Studio ในธีม Harry Potter ได้ ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยเทพนิยายดิสนีย์ไม่มีครับ หรือว่าคนญี่ปุ่นเองนะครับ เรื่องของเซเลอร์มูนกลุ่มนี้คือกลุ่มผู้หญิงที่มีอายุราว สามสิบถึงสี่สิบ ปี ที่เคยติดอนิเมะของญี่ปุ่นในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ คนกลุ่มนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมธีมเซเลอร์มูนใน Universal Studio Japan เช่นกัน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญที่ทำให้กลุ่มลูกค้าของ Universal Studio เนี่ยกว้างไกลกว่าของ Tokyo Disneyland ค่อนข้างมากนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแง่มุมที่เราสามารถเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยว theme park ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถามว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็มีดิสนีย์มี Universal Studio ในประเทศตัวเองในหลายประเทศนะครับทำไมเขามาเที่ยว Universal Studio Japan มากกว่าดิสนีย์ของประเทศญี่ปุ่นคำตอบก็คือว่าเวลาคุณไปประเทศไหนนะครับคุณก็อยากไปเที่ยววัฒนธรรมและก็วิถีของประเทศนั้นเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดังต่อสายตาต่างชาติความรู้สึกของคนต่างชาติของประเทศญี่ปุ่นก็คือพวกอนิเมะพวกการ์ตูนต่างๆที่ดังในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าวิดีโอเกมซึ่ง Universal Studio Japan เนี่ยสามารถดึงเอาพวกนี้เข้ามาเป็นธีมใน theme park ของตัวเองได้แต่ดิสนีย์ทำไม่ได้ครับ อีกมุมหนึ่งที่ Meiji University ได้มองเห็นตรงกันข้ามไว้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายข้อมูลที่อาจจะบอกว่า Tokyo Disneyland ไม่ได้เสื่อมถอยและก็ไม่ได้ด้อยกว่า Universal Studio แต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามันมีตัวเลขหลายๆตัวที่ได้ชี้ชัดตัวอย่างเช่นเรื่องของการขายตั๋วปีครับตั๋วปีเนี่ย Tokyo Disneyland เนี่ยได้หยุดขายตั๋วปีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับแล้วก็ไม่ยังไม่ออกมาขายอีกเลยแต่ว่า Universal Studio เนี่ยยังขายตั๋วปีอยู่ในราคาเพียงแค่ สองหมื่น เยนครับในขณะที่ตั๋วรายวันของ Universal Studio เนี่ยนะครับมีราคาตั้งแต่ เก้าพันสี่ร้อย เยนจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนเนี่ยถูกกว่าตั๋วปีเพียงแค่ สองหมื่น เยนเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีคนเป็นจำนวนมากครับที่ยอมจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพัน เยนเพื่อได้ตั๋วปีเพราะว่ามาแค่สองรอบก็คุ้มแล้วกับการที่จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพัน เยนเพราะฉะนั้นด้วยกลยุทธ์การขายตั๋วแบบนี้มันทำให้จำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมของ Universal Studio เนี่ยมีมากกว่าเพราะมี repeat visitor เนี่ยเยอะกว่าด้วยกลยุทธ์การขายตั๋วแต่ไม่ได้หมายความว่ามีจำนวนผู้เข้าชมที่แยกแต่ละคนเนี่ยมากขึ้นแต่มี repeat visitor เพิ่มมากขึ้นนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าตำแหน่งที่ตั้งครับในเชิงยุทธศาสตร์ของตำแหน่งที่ตั้งเป็นประเด็นที่ Meiji University ได้ให้ประเด็นเอาไว้เช่นกันว่าตำแหน่งที่ตั้งของเมืองโอซาก้าที่เป็นที่ตั้งของ Universal Studio กับตำแหน่งที่ตั้งของ Tokyo ที่เป็นที่ตั้งของ Disneyland เนี่ยมีผลต่อจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมครับเพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งมันหมายถึง catchment area หรือว่ากลุ่มลูกค้าภายในประเทศญี่ปุ่นที่สามารถเดินทางไปสู่ theme park อันไหนได้สะดวกกว่ากัน ดูจากแผนที่ประเทศญี่ปุ่นที่เห็นบนจอนะครับท่านจะเห็นตำแหน่งที่ตั้งของเมืองโตเกียวกับตำแหน่งที่ตั้งของเมืองโอซาก้า ตำแหน่งที่ตั้งของโตเกียวเนี่ยก็จะกวาดเอากลุ่มผู้เข้า theme park เนี่ยครับจากทางเหนือจนถึงตอนกลางของประเทศ แต่ตำแหน่งที่ตั้งของโอซาก้าเนี่ยก็จะสะดวกสำหรับกลุ่มเมืองที่อยู่ทางตอนใต้หรือทางฝั่งตะวันตกของประเทศญี่ปุ่น แล้วคนเหล่านี้นะครับที่มีชุมชนหนาแน่นอยู่ทางฝั่งตะวันตกและทางฝั่งใต้ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่เขาจะมา Universal Studio แล้วเขาสะดวกประหยัดหรือแม้กระทั่งเขาไม่ต้องเสียค่าที่พักครับเพราะเขาสามารถเดินทางแบบ one day trip นั่งรถชินคันเซ็นหรือขับรถมานะครับและเดินทางกลับไปนอนที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเงินค่าที่พักหรือค่าโรงแรมแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะไปที่ Tokyo Disneyland ก็ลดลงไปด้วยเพราะว่าเข้ามาถึงตรงนี้ที่ Universal Studio ที่เมืองโอซาก้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลทั้งหมดก็จะเห็นภาพนะครับว่ามันมีทั้งสิ่งที่บอกว่าเอออาจจะเป็นไปได้นะที่ Tokyo Disneyland เนี่ยอาจจะลดความเสื่อมถอยลงด้วยตัวตนของความเป็นดิสนีย์ความเป็นเทพนิยายที่ล็อกแต่กลุ่มเด็กๆแล้วก็มีเรื่องของประเพณีหรือว่าระเบียบในหัวของเด็กๆว่าหนูน้อยหมวกแดงต้องเป็นอย่างนี้ซินเดอเรลล่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ผูกติดแต่กับกลุ่มเด็กๆแต่ว่า Universal Studio สามารถเล่นกับวิดีโอเกมเล่นกับเรื่องของอนิเมะต่างๆแล้วก็เรื่องของตัวละครต่างๆที่ทันยุคทันสมัยมากกว่าและสามารถขยายฐานของลูกค้าตามช่วงอายุที่เปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ในมุมหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าความนิยมในความเป็นเทพนิยายของดิสนีย์จะเสื่อมถอยลงแต่อย่างใด ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเขาวิเคราะห์ให้เห็นทั้ง ในมุมที่ว่าเสื่อมถอยและในมุมที่ว่ามันอาจจะไม่เสื่อมถอยก็ได้ ก็เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามครับว่าทิศทางในการพัฒนาสวนสนุกของโลกหรือ theme park ของโลกจะแข่งกันดุเดือดอีกแค่ไหนในโลกวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ